ทกายเบคาดีเมโยทางทเกเซดีบัตรทอง สีกุจองดีบัตรประชาชนละไบลอ
พลองลูอเจบาทองช่องเนเมรี เธอพี่กำมโลแน่อีนอมมาเวนเจโทโอมาโยทาเรเซลังซาจองรีจองรีโยโย เจบาประชาชนละไบลอคลายาวา เรแควแควกะเบแม่บิจาเล
อวิสางละไม่นอเนข้างบัตรประชาชน ลูทลังพีนลีเกเสลังซะ พีนไม่โอเจียสีนอ เอนี่นอนมาลีเกเสลังซะทลังเอกชนเวพีอันนเคโลซาดิสพสชสีปะนมาลีดีกเชีย เบลเบนมาพาเวอคิวอาโยปะ เจแอปหมอพร้อมดีเป่าตัง
เมทลังพีนำมาภาเวอคิวออนไลน์ซีนอเมเวคลินิกเวชการชุมชนอบอุ่น คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นคลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น คลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่นคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นเธอเมร้านอาเชตสีรีสีปา
กเมียสีโยโย เมเวทลังพีจองเล่เพียขึ้นทะเบียนเกทลังอันนาเคดีระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกับเบลี่แควลูเว็บไซต์สปสช ดีสแกน คิว อาร์ Code วิสิปะ บิสุดีแควทลังเกเซเอกชนเวพีอันนาเคเวนอเจบัตรประชาชนละไบลอกงพี่นอลอ
นเมเบเกเซลังซะละข้างละข้างลงห้องยาพานอเนข้างนบาประชาชนละบังขอลอระบบมากว่าแขวเว เมจะเรื่องเวดีสปสชอัธเมเหล่าป้าลอ เมลุทะเกเซนอเบเมอังตสีนมลาเนียสีซาจองแขวลุมโยเบเนนอ
อวิสางละจองเมนีอังลูห้องยาห้องยาพาขี้จองละจองร้านอันแช่ตสีบอกดีนะดอกซาจองละจองกีมาโมซองเอเนลูปรายศนีย์พาเบดอลูทเชเพลเชนะทองลูซีนอนมเจซี ยู ซี อี พี ยูเซฟ เชเพลเชนะสีกุจอง
ลีเนข้างเกเซ ลูหงยารัฐบาลรีเอกชนรีลูนโอบอกนอเบลเบเมลูนเบซะทเมชาลูตเชเพลเชนะนอโทรหมายเลขหนึ่งหกหกเก้าสี่กู้โทเหล่ามะเน่เหล่ามะเช
ดีมาอันจะซีเอทางกะลูเบอร์โทรสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ ไลน์สปสช ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ เบลเบลู เฟซบุ๊ก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ท้องอีจูเย่นอนะสิโอจองรีจองรีนอแขวลุแขวนเจสิทธิบัตรทองเนข้างบาประชาชนละไบลอ
ลีเนข้างทลังเกเสลังซะสีกุโทลอละเบลอกลูลอจีเบ หวยอีลอโอมาโยทางพาดู